เริ่ม สวัสดีครับอ้า สวัสดีครับผมผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับโดยการใช้ X-Live นะครับจาก X สามสอง Rack มาเข้า มิก มิดา S นะครับว่ามันจะเข้ากันได้ไหมครับ เรามาดูครับปกติมิดา S มิดา S มันจะมีการ์ดของอ่า ครับเทคนิคนี่ครับ มันมีแค่ interface in สามสอง out สามสองครับ เราจะมามังอ่า ของ X สามสอง Rack นะครับเพราะว่าที่เป็นของ X สามสอง Rack แต่ว่าเป็น X Rack นะครับโอ้ X X Live นะครับการ์ด X Live นี่ครับ X สามสอง Rack นะครับเป็น mix ยอดฮิตตอนนี้นะครับ แต่ก่อนราคาไม่แพงครับตอนนี้ แพงมากเลยครับตอนนี้หาซื้อยาก ราคาแพงด้วย กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ นะครับในตัวของการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นการ์ด ยู เอส บี Audio และก็ การ์ด Recorder Multitrack นะครับเป็น X แดก โอ X Live นะครับเราก็หมุนอย่างนี้ครับเอาไขควงนะครับไขควงก็เป็นไขควงแฉกนะครับ ครับถ้าไขควงแฉกจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าของแปรมันจะเป็นแปรนะครับผม <laughs> เวลาหมุนหมุนอย่างนี้นะครับถ้าหมุนอย่างนี้มันหมุนเข้านะครับนี่หมุนอย่างนี้จะหมุนออกนะครับผม ครับผมนี่นี่น็อตมันมาอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ไว้ก่อน ไม่มีที่เก็บแล้วอุ้มไหม ไม่มีที่เก็บครับผม ก็หมุนลงมานะครับหมุนลงมาช็อกเก็ตแล้วน็อตสองตัว นี่ครับเวลาเอาออกมานะครับถ้าเรายืนทำอย่างนี้มันไม่ออกครับนี่ไม่ออกแล้วเราจับอย่างนี้นะครับถ้าจับอย่างนี้ก็ไม่ออกอีกครับต้องจับอย่างนี้ดึงดึงพุทออกมาดื้อ นี่โอ้โอ้โอ้รุด เรามาปิดเครื่องปิดเครื่องก่อนก่อนปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องนะครับแล้วกด shutdown นะครับ แล้วเราก็ปิดเครื่องนะครับ เราก็หมุนเหมือนกันครับ แต่ว่า บริเวณ X สอง M Media Art นี่มันมันจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไขควงแสกนะครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับที่ว่าเวลาผมขันขันไม่ได้นะครับเห็นไหม หกเหลี่ยมเราต้องหาหกเหลี่ยมมานะครับ พี่มันโซโลเป็นแค่พระเจ้หกเหลี่ยม นะครับ ถ้าเอาละมันรูเท่านี้นะเราเอาตัวนี้ไปใส่มันก็ไม่เข้าแล้วครับมันใช่ไหม มันคนละเบอร์เราต้องหาเบอร์ที่มันได้นะครับนี่ก็ไม่ก็ไม่ได้ครับเรา เล็กลงนะครับ ถ้ามันใหญ่ก็ไม่ได้อีก อันนี้ไม่ไม่ไม่พอดีอีกครับ ต้องเล็กลงอีกครับ เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงแน่สารวันเอ้ย ขออนุญาตใส่แว่นตานะครับอ้าแทงตายอีกแล้ว พี่ตั๊กพี่ตั๊กมาเอานี้ออกให้หน่อย โอ้ยแปดเหลี่ยมครับไม่ใช่หกเหลี่ยม <laughs> สำพอครับ สำพอมันไปครับเดี๋ยวขอ แบก หลายคนเขาบอกว่ามันจะใช้ได้ไหมเราเราก็ไม่รู้ไงครับเราต้องลองอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์พันธุ์
ใช้ได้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 แน่นอน
เพราะว่าตัวนี้ เอาไปอยู่พื้นที่เราใส่อะไรครับเอาทางงูทุกคนตัว
อ๋อ
ถ้าบอกว่าใช้ได้ใช้ได้มันมันคลิปเรามันก็จะไม่เฮฮาเอ้ยใครเอาไปวะดิวะ เรามาดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่ตัวนี้มันใช้ได้ครับแต่ถ้าเรานี่เวลาต่อกันเนี่ยครับเราทำอย่างนี้ก็ไม่เข้า มันก็ไม่เข้าอีกมันต้องทำอย่างนี้ ก็บ่เข้าอีก เอาเอาน้ำมากันตัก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  มาบอกมา เอามาขันก่อน นี่ครับพี่ตั๊กเขาทำงานทำเราทำงานหนักมาตลอด หลายคนเขาถามว่าเห็นพี่ตั๊กทำงานหนักตลอดนี่พี่ตั๊กเอาเวลาไหนไปพักผ่อน เขาก็ตอบเลยนะครับว่า เขาก็เอาเวลาเพื่อทำงานครับไปพักผ่อนครับผม ครับมันจะเขาได้มันก็หมุนเลยครับ เอาวางไว้นี้ก็ได้ครับนี่ ทำอะไร เปลี่ยนการ์ดมาใส่ตรงนี้นะครับผม สำหรับท่านที่อยู่ตรงบ้านนะครับเวลาชมก็ เวลามีลูกมาชมมาด้วยก็ใช้จักรยานในการชมนะครับดึงออกเหมือนกันครับ มันดึงออกนี่หมุนบ่ โอ้ ตรง การของมันเป็น ค้าเทคนิคครับเสียงดีครับ โอ้ นะครับ มันมันบ่คือกันเนี่ยอาจารย์ขนมอาจารย์อันนี้มันบ่คือกันมันบ่คือกัน ก็เราส่ง ตัวนี้ไม่ตัวไหน เรามาดูว่าเราจะใช้
เขาเขาล็อกก่อน พอเขาล็อกออกมาไหม
โอ้โหเขาโอ้ย
ต้องงัดสิฮักเนี่ย นั่นนะเข้าแล้ว
โอ้ นี่คือการทดสอบให้ดูว่าการคุณทำไม่ถูกมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ไม่ใช่ผมทำผิดนะครับผม มีลาหมุนอย่างนี้ถ้ามันไม่ตกแตกมันไปทำอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ อะไรตกแตกโอ้ข้าวโพดครับตกแตก มันจะใช้รวมรวมกันได้ไหมครับเรามาดูครับ นี่ครับปลั๊กไฟครับ นี่ครับไฟมาหรือเปล่าช่วยดู เสียบปลั๊กนับหนึ่งสามครับหนึ่งสองสามสี่โอ้ไม่ได้ครับต้องนับหนึ่งถึงสามครับนี่จะฟังว่าเรานับถึงสามหรือเปล่า เรามาดูว่า การ์ด ของ X สามสอง จะมาใส่ของมิดีอัตมิดีมิมิดีเอสได้ไหมมิดา มิดาอัตมิดาเอสได้ไหม เรามาดูครับ เออได้ครับเรามาชมนะครับ ว่าเราจะเปิดยังไงครับ แล้วกด stop ถ้ากด stop นี่ไม่ไม่เปิดนะครับ ถ้ากด play เราเอาเอาเอาบ่ไหลกด play นะครับโอ้หมุนติ้วติ้วครับ
อะไรหมุนติ้วติ้ว
เห็นไหมเออมาเช็คดูว่าเสียงมันจะเข้ายังไงครับ <laughs> input นี้เรามาจากการ์ดหนึ่งสองสามนะครับตั้งอ่า ตั้ง routing routing นะครับบางคนก็บอกว่า routing บางคนก็ว่า routing ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครกันแน่ routing หนึ่งหนึ่งถึงแปดมันไปที่ละแปดครับจะเอามาจากไหนเราก็เอามาจากการ์ดหนึ่งถึงแปด ช่อง input เก้าถึงสิบหกเราเอามาจากไหนเราเอามาจากการ์ดเก้าถึงสิบหก ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเรามาชมดูดูว่าเข้าอย่างนี้เข้าเลยครับ เรามาดู input นะครับเข้าอย่างอาจารย์พันธุ์ดูที่ครับ
อ่าโอเคนะเข้านะ
อ่า ใช่ว่าใส่ร่วมกันได้ครับผม ถือว่าคลิปนี้เป็นการทดสอบที่ ผ่านนะครับเพราะว่าถ้าทดสอบแล้วไม่ผ่านมันจะรอระเบิดนะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายันสาว Channel แล้วก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายัณต์ ทองสวัสดิ์และก็ช่อง YouTube อาจารย์พันธุ์ช่องอะไรนะ
สายันซาวลำซิ่ง Channel
สัญญาซาลัมซิง Channel ครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับด้วยนะครับผมแล้วกดติดตามด้วยนะครับกดอะไรก็ได้ครับกด subscribe หรือกดติดตามก็แล้วแต่ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนครับสบายดีอยู่ดีมีแฮงสบายดีจ้ว